สวัสดีครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางครับผมครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวลาวกันนะครับ ลาววันนี้ผมคิดว่าสวยนะครับ <coughs> วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบอย่างไร ยี่สิบสี่ กำลังสิว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่สิงหา ไปดูด้วยกันเลยครับ เมื่อมั่งมีหมู่มิตร หมายมอง เมื่อหม่นหมอง หมู่มิตร มองเหมือนหมา เมื่อไม่มี หมู่มิตร ไม่มองมา แม้นมอดม้วยแม้หมูหมา ไม่มามอง อ้าวเด่นครับเด่น สามสี่มาหนึ่งตัว ลืมเอาขาตั้งกล้องมาพอดีมาทำบุญ ที่ขอนแก่นครับผมครับ อืม เลขห้าตัวก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ สามสี่มาหนึ่งตัว เน้นเน้น เน้นเน้น รูด สามสี่ มาหนึ่งตัว สี่นี่ชนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ <coughs> เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ อีกสูตรหนึ่งนี่ ได้สี่ห้าหกเจ็ด เอาตัวที่หนึ่งกับตัวที่สี่ สี่ชน อยากจะฟันจังเลยครับ ฟันสี่ ฟันเจ็ด ถ้าอย่างหลายๆคนที่ผมดูนี่ เขาบอกมาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ผมมาวางซะหรอกครับ วันนี้เนี่ยถือว่าโคตรสวยนะครับโคตรสวย ชนสองสูตร <coughs> สี่เนี่ย เด่นสุดก็คือสี่ เป็นการคำนวณ คณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เป็นการคำนวณสถิติตามตัวเลขนะครับ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ <coughs> ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ <coughs> I love you <coughs> I love you สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าขออภัยนะครับ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า เจ็ดแปดเจ็ด เก้าแปดเก้า สวยสุดนะครับสวยสุดอันที่มีเลขสี่กับเลขเจ็ด สวยสุดอันที่มีเลขสี่กับเลขเจ็ดอันนี้ลอง อันนี้ก็ลอง นี่นะครับ <coughs> ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับเป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ ผิดถูกก็ต้องขออภัยนะครับ สามสี่มาหนึ่งตัวนี่เด่นสุด เด่น รองว่ากันไปตามสูตรนะครับ เม็ดเดียว อันนี้คือตามสูตรนะครับ <coughs> เน้นเพิ่นมาเน้นเพิ่นมา ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวช่องสัญญาไก่ย่างนะครับ ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ
อาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสกาจะเมเปตานะปูชาจกตาอุราราภารัญจะภิกขุนามานุปติตังตุมหิหิกุญจัปสุตังตนะปะคันติ
ห้วยอาจารย์
อายัญจักโคทักขินาทินาสังฆาหิสุปฏิ